คุณจะรอดไหม
ยิงธนูไปก่อนเลยนะฮะ
โอ้โห ดูลีลาจากเด๋อศิษย์ครูบาทุยนะครับ ราคายังเต็มตัวฮะยังแข็งแรงอยู่
คู่มวยคู่นี้บอกเลยถ้าท่านไม่สวยจริงไม่ได้ดูเขาต่อยกันนะฮะ
ไม่ดวงดีจริง
อ๋อไม่ดีจริงไม่ได้ดูเขาต่อย
ชมการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ
ทั้งหน่วยพยาบาลนะครับยาดมยาลมไม่ต้องนะครับเอาไปกับออกซิเจนอย่างเดียว
ครับ พร้อมที่จะเสียชีวิตได้ตลอดเวลา นะครับดูการไหว้ครูของทั้งคู่นะครับ เทพบัญชานี่ไหว้สวยนะ
เทพบัญชาศิษย์ครูบาหมูยิม
ครับส่วนเหนือศิษย์ครูบาทุยนี่พร้อมจะลุยได้ตลอดเวลา
เวลาท่านดูมวยคู่นี้แล้วท่านไม่อยากจะดูมวยคู่อื่นเลย
เพราะว่า
เพราะถ้าไปดูคู่อื่นก็ไม่อยากกลับมาดูคู่นี้อีก
ครับ โอ้โหมียั่วมียั่ว มวยคู่นี้เดิมพันสูงสุดนะก๋วยเตี๋ยวเรือหนึ่งชามนะครับ
เป็นคู่มวยรุ่นนี้แอดนะฮะรุ่นนี้แอด น้ำหนัก19 ปอนด์
โอ้โห ผู้พันรอนวดแล้วผู้พันรอนวดแล้ว
ช่วยเอาพวงมาลัยออกจากเทพบัญชาหน่อยมองไกลๆเหมือนใครเอาอะไรไปคล้องประหลัดขิกนะฮะ
ครับอ๋อมีรางวัลอัดฉีดก่อนครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนะฮะจากหลวงตาครับ
มีรางวัลอัดฉีดนะครับ
ครับ
หลวงตา